ครับผมคลิปนี้ผมจะพาไปดูราคาและข้าวของในการตกแต่งคอนโดแบบโทนอบอุ่นกรุ่นกลิ่นไม้นะครับกับผนังวอลเปเปอร์ลายอิฐห้องนี้ครับ ติดตามภารกิจใหม่ในรายการบ้านป้ายแดง จากการหาไอเดียออกแบบบ้านหลังใหญ่มาเป็นการหาไอเดียออกแบบห้องเล็กๆ ให้กลายเป็นที่อยู่อาศัยในรายการบ้านป้ายแดงชุดไอเดียแต่งห้อง แน่นอนครับผมก็อยู่ที่อิเกียบางนาอีกแล้วครับท่านมาครับมาดูห้องนี้กันเลยดีกว่า จากภาพรวมนะครับห้องนี้คุมโทนสีน้ำตาล ซึ่งเป็นสีหลักๆนะครับก็มาจากสีของพื้นกระเบื้องอย่างลายไม้นั่นเองครับและผนังวอลเปเปอร์ลายอิฐนะครับซึ่งพรมก็มีโทนสีใกล้เคียงกันนะครับในราคาราว 2,500 ส่วนชุดโซฟา 3 ที่นั่งสีขาวนี้ก็ราคา 20,000 นิดๆนะครับแถมยังสามารถดึงด้านล่างนี้ออกมาแล้วใช้เป็นที่นอนเสริมได้อีกด้วยนะครับส่วนชุดวางทีวีก็เป็นตู้ไม้ชั้นดูโปร่งๆนะครับเข้ากับวอลเปเปอร์ลายอิฐได้เป็นอย่างดีใครอยากให้วอลเปเปอร์นี้สมจริงสมจังยิ่งขึ้นก็ใช้เป็นวอลเปเปอร์3มิตินะครับหรือไม่ก็ซื้อเป็นแบบผนังอิฐที่เอามาแปะแล้วก็จะทำให้ดูเหมือนกับว่าผนังอิฐจริงๆเลยนะครับเอาละครับเรามาดูชั้นวางทีวีต่ออีกนิดครับราคาก็ 4,000 ได้นะครับ ผนังก็ติดหิ้งวางของเพิ่มไว้อีกนะครับการจัดวางทำได้สวยเลยทีเดียวถ้าผมไปวางนี่มันจะเหมือนหิ้งพระไหมเนี่ยเอาละถอยออกมาอีกหน่อยครับเฟอร์นิเจอร์ก็จะดูโปร่งๆนะครับใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับส่วนตู้เหล็กสีแดงนี้ก็ดูเท่ดีไม่น้อยนะครับดูซิราคาเท่าไหร่อ๋อ 3,000 นิดๆเองครับใช้ได้ใช้ได้ไว้เก็บของจุกๆจิกๆได้นะครับแต่ก็ฝุ่นอาจจะทะลุทะลวงเข้าไปได้นะครับ ส่วนเก้าอี้หวายนี่ก็ราว 5,000 เลยทีเดียวนะครับ แล้วนี่ก็เกือบ 3,000 ส่วนนี้ก็เกือบ 2,000 เป็นใยกล้วยนะครับไว้สำหรับนั่งเล่น ผนังทางด้านนี้ก็ติดชั้นเล็กๆวางของจุกจิกเต็มไปหมดนะครับไว้ซื้อกระบองเพชรต้นเล็กๆมาวางไว้ก็ทำให้ห้องดูมีความสดชื่นขึ้นอีกนิดนะครับสำหรับโต๊ะทำงานหรือว่ามุมอาหารตรงนี้ก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้เรียบๆนะครับชั้นวางของนี้ก็เป็นเหล็กโปร่งนะครับใส่กระบะไม้และกล่องเก็บของไว้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับดูสิครับเขาจัดวางของได้แน่นจริงๆเหมือนการอยู่อาศัยจริงๆเลยนะครับรกแต่ดูเป็นระเบียบชั้นวางของนี่ก็ราคาไม่แพงนะครับไม่ถึง 3,000 แต่ไม่รวมพวกข้าวของหรือว่ากล่องหรือว่ากระบะที่วางอยู่ตรงนี้นะครับจะได้เป็นแค่ชั้นโปร่งๆซึ่งนี่เป็นชั้นเหล็กใช้ประมาณ2ชุดนะครับ เอาล่ะครับเรามาดูชั้นนี้บ้างก็เกือบ 3,000 นะครับใช้ได้ไม้สวยเลยทีเดียวตรงนี้ก็ใช้ชั้นไม้นี่2ชุดนะครับ นี่ผมชอบผนังแบบนี้มากเลยจะมีแผ่นไม้เจาะเป็นรูๆไว้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ผนังเปล่าๆเอาไว้แขวนอะไรมากมายโอ้โหตรงนี้พื้นที่เขาใช้ได้อย่างเต็มเหนียวเลยนะครับ โต๊ะนี่ก็เกือบ 7,000 นะครับ พรมก็เกือบ 6,000 ม้านั่งก็เกือบ 4,000 รวมๆแล้วครับเฟอร์นิเจอร์หลักๆที่ตกแต่งห้องนี้นะครับผมว่าประมาณ 100,000 บาทนะครับที่ผมบวกลบคูณหารดูแต่ว่าถ้าจะตกแต่งแบบนี้ผมว่าคิดไปเลยประมาณ 150,000 ไม่รวมการทำพื้นและผนังนะครับ